I just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.
ก็กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็วันนี้สวัสดีกันก่อนนะครับ โอเค งั้นก็วันนี้พี่ไม่ได้มาลงแรงหรือว่าไม่ได้มาเปิดแพ็คนะครับ ไม่ได้มาสอนอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าพี่จะมาขาย ไอ ดี นะครับ เออ นั่นแหละ ใครอยากได้ ไอ ดี ก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้นะครับ แล้วก็วันนี้พี่จะมารีวิวหนึ่ง ไอ ดี นะครับ เป็นหนึ่ง ไอ ดี แบบพร้อมเล่นสุดๆเลยนะครับ โอเค งั้นก็ไม่พูดมากทำเพลงเลยนะครับ ก็ไปดูกันเลย ก็นี้เลยนะครับ ก็เป็นสองหงจากลิเวอร์พูลนะครับ เป็นตอเรสแล้วก็โอเว่นนะครับ ไอ ดี นี้ก็ยังไม่สุดนะครับ เพราะว่าเออ ไอ ดี สุดกว่านี้มันออกไปเยอะมากแล้วนะครับ แต่ว่า ไอ ดี นี้ก็พร้อมเล่นสุดๆนะครับ เพราะว่ามีกองหน้าโคตรโกงเลยนะครับ อย่างตอเรสโอเว่นเนี่ยหาช่องแม่งโคตรดีเลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวสำรองอีกนะครับ เนี่ยมาราโดน่าแล้วก็ไอคอนอีกสองตัวนะครับ มาราโดน่าปีนี้พี่เคยโดนลากกลางสนามยิงนะครับ อย่างที่พี่เคยบอกมาก่อนนะครับ แล้วก็เนย์มาร์นะครับ แล้วก็เดลิทประมาณนี้เลย อันซูฟาตินะครับ ตัวสำรองเราก็ยังมีเยอะเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ถ้าใครซื้อไปก็พี่บอกเลยนะครับว่าไม่มีคำว่าขาดทุนนะครับ เพราะว่า ไอ ดี เนี้ยเออพร้อมเล่นสุดๆเลยนะครับ ก็ดูตัวนักเตะเอานะครับ ถ้าชอบตัวไหนเออเป็นพิเศษอ่ะก็ต้องจัดแล้วแหละเออระดับเนี้ยโอเค ก็ดูเอานะครับว่ามีตัวไหนที่ชอบบ้างนะครับ ก็มี full team หลายทีมนะครับ ก็เดี๋ยวพี่พี่จะยกตัวอย่างให้ดูท้ายคลิปนะครับ หลายทีมเลย โอเค ก็ประมาณนี้มีโมโรต้านะครับ โอ้โหแลมพาร์ดก็มีสโคก็มีนะครับ แป๊บเดียวล่าก็มีนะครับ โอ้โห บอกเลยนะครับว่าถ้าใครได้ไปนี่ไปลงแรงสบายแค่นั้นแหละ แต่ว่า ไอ ดี นี้พี่จะมาแจ้งราคาท้ายๆหน่อยนะครับ โอเค งั้นก็ดูชิวๆไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมากก็เออความเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละ ซิโก้ก็มีนะครับ แต่ว่าพี่จะย้ำนะครับว่า ไอ ดี นี้ยังไม่สุดนะครับ มี ไอ ดี สุดกว่านี้อีกเยอะนะครับ แต่ว่าพี่เอามาก่อน เออ นั่นแหละ ไอ ดี ที่มันสุดโคตรสุดอ่ะ มันออกไปก่อนแล้วนะครับ สอง ไอ ดี โอเค งั้นก็ดูอันนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนั่นแหละ อย่างที่พี่บอกนะครับ งั้นเรามาดูทีละอย่างกันเลยนะครับ มาดูโค้ดดูนักเตะอะไรสักสักก่อนนะครับ ก่อนจะซื้อนะครับ โอเค มาดูอะไรก่อนดูโค้ดก่อนเลยนะครับ โค้ดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ โอเค แต่ว่าถ้าใครอยากได้โค้ดก็เอาตังค์ไปซื้อได้ เพราะว่ามีอยู่หนึ่งแสนนะครับ ส่วนอาร์ต อัพนักเตะนะครับ โอ้โห บอกเลยนะครับว่าเต็ม max เลยนะครับ โอ้โห เต็ม max เลยนะครับ ดักอัพตัวไหนอัพได้สบายเลยนะครับ โคตรเยอะอะบอกเลย โอ้โห โอเค งั้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีเต็มเต็มร้อยนั่นแหละ โอเค ถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามาในเพจพี่ได้เลยนะครับ เออ งั้นดู อี พี Point สักหน่อยนะครับ ว่ามีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เออ เก้าพัน เอง แต่ว่าก็เก็บไปเรื่อยๆ ก็คงจะได้แลกนักเตะนั่นแหละ โอเค ไอดีนี้พี่ขาย หกร้อยห้าสิบ นะครับ โอเค มันก็มีฟูลแมนยูอะไรมีหลายทีมนะครับ แต่ว่าพี่จะเอามาแค่นิดเดียวเองนะครับ โอเค ฟูลแมนยูนะครับ มีแบ็คแฮม ฟันเดอร์เบก เออ ประมาณนี้เลย บูโน่นะครับ โอ้โห ปากีซอง โอ้โห บอกเลยนะครับว่าต้องจัดแล้วอ่ะ ตอนนี้เลยมีชอ มีชาก้านะครับ โอ้โห ตอนนี้เลยมีแบ็คแฮมเหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาเลยนะครับ พี่ลดให้นิดหน่อยได้นะครับ โอเค งั้นก็มีหลายทีมให้ เออ ให้น้องๆดูนะครับ ก็เช่นบาเยิร์นนะ บาเยิร์นก็เป็น future ทั้งทีมเหมือนกันนะครับ โอ้โห บอกเลยนะครับว่าทีมนี้น่ากลัวสุดๆนะครับ ดูโกมอง แชนนัทบี้นะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ยังมีมาดริดอีกเหรอ โอ้โห มาดริดอีกนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ครบทุกตัวนะครับ แต่ว่าน้องเอาไปปั้นต่อเนี่ย พี่รับรองว่าครบแน่นอนนะครับ โอเค งั้นก็ยังมีบาร์เซโลนานะครับ บาร์เซโลนาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ความจริงมีเมสซี่ไอคอนด้วยนะครับ แต่ว่าพี่เอาเมสซี่ตัวนี้มาโชว์ดีกว่านะครับ โอเค แต่ว่าเออ นั่นแหละมีเยอะมากนะครับ ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ เออ เชลซีก็มีนะครับ เออ แต่ว่าพี่ขี้ ขี้เกียจเอามาลงแล้ว ถ้าลิเวอร์พูลอ่ะ มันจะมีตอเรส แล้วก็โอเว่นแค่นั้นเลย ส่วนนี้ก็คือเพจพี่นะครับ เออ จำเอาไว้นะครับว่าเพจพี่เพจจริงนะครับ ก็ลิงก์ใต้ลิงก์นี้เลย ทำไมชื่อถึงชื่อแบบนี้นะครับ พี่จะย้ำเลยนะครับว่า กูเปลี่ยนชื่อไม่ได้นั่นแหละ มันเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเป็นชื่อเก่านะครับ เออ มันเป็นชื่อ YouTube เก่าพี่อ่ะ โอเค งั้นนี่ก็คือ ไอ ดี รอบใหม่นะครับ ของพี่อ่ะ ที่เพิ่งออกไปนะครับ โอเค ส่วนนี้ก็คือแบบ ไอ ดี ที่พี่มาขายนะครับ พี่ก็จะลงประมาณ สิบถึงยี่สิบ ไอ ดี ต่อวันนะครับ โอเค นั่นแหละก็มีเยอะแยะให้คุณเลือกเลยนะครับ เออ เอารวมๆก็มีเป็นร้อย ไอ ดี นั่นแหละ อยากได้ก็ทักมานะครับ โอเค ก็นี่เลย งบนี้ก็มีนะครับ งบหนึ่งร้อยถึงหลักพันอ่ะ เออ ประมาณนั้นเลย เออ อยากได้ก็ทักมานะครับ อันนี้ก็ออกไปออกอย่างเร็วอ่ะ พี่ลงก็ออกปุ๊บ เออ ลงปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับ ถ้าใครช้านี่ก็คือพลาดเลยนะครับ แล้วก็พี่จะย้ำนะครับ พี่ไม่รับซื้อเพจพี่ไม่รับ ไอ ดี มั่วนะครับ เออ ใครจะทักมาขายพี่ไม่รับซื้อนะครับ โอเค เพราะว่า เออ พี่เอาความชัวร์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเออ น้องๆซื้อไปแม่งติดอันนี้ติด Google Play อะไรประมาณนี้อีก โอ้โห ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเสียตังค์ฟรีนะครับ พี่ก็เลย เออ ไม่เอา ไม่ซื้อนะครับ โอเค งั้นก็มาดูเครดิตของพี่นะครับ เครดิตของพี่ก็มีเยอะนะครับ ความจริงอ่ะพี่ขาย ไอ ดี โคตรเยอะเลยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนบวกให้พี่เลย ถ้ารวมๆแล้วผมน่าจะขายเป็นเกือบพัน ไอ ดี แล้วแหละ แต่ว่าเครดิตพี่มีแค่สี่ร้อยกว่าเองนะครับ โอเค แม่งไม่บวกให้เลย โอเค แต่ว่าก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ที่มาซื้อกับพี่อ่ะ ดูเอานะครับ เพจจริงนะครับ อันนี้คือเพจจริงของพี่ โอเค งั้นก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก ฝากกดไลค์กดซับให้พี่หน่อยนะครับ โอเค งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ฝากกดซับให้พี่ด้วย แค่นั้นแหละ โอเค อยากได้ก็ทักไป ลิงก์ใต้เพจเท่านั้นนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จะบ๊ายบาย
Just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.